กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ nuetae Channel นะครับผมวันนี้อยู่เกม Unicorn Overlord นะครับในคลิปนี้ครับผมจะมานำเสนอทีมเรียกว่าทีม One Turn Kill นะครับก็เป็นทีมที่บอกเลยว่าโคตรจะ OP เลยนะครับ สามารถเคลียร์ได้เกือบทุกตี้เลยนะครับผม มาดูกันครับว่าทีมนี้เป็นยังไงนะครับ เพราะจริงๆใครที่ดูคลิปผ่านโคลอเซียมของผมเนี่ยก็จะพอเห็น นะครับว่ามันจะมีตี้ที่แบบว่าโจมตีเป็นกลุ่มได้ดีมากๆนะครับผมก็เอามาปรับปรุงนะครับให้มันโหดขึ้นนะ คอนเซปต์นะครับเราจะใช้นักเวทครับเป็นตัว damage หลักเลยนะ ก็จะใช้ ตัวคาถา Millennium Spectre ตรงนี้นะครับจะมีเวท Trinity Lane ครับ โจมตีศัตรูทั้งหมดครับ3ฮิตด้วยกันความแรง100นะแต่ท่านี้มันต้องใช้การชาร์จนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องมีอีกตัวหนึ่งที่ ทำให้ ตัวนักเวทเนี่ยได้ turn เลยทันทีนะ ซึ่งตัวนักเวทนะครับ ต้องใช้นักเวทเพราะอะไรนะครับเราจะต้องใช้ Quick Cast นะครับ Quick Cast เนี่ยจะ activate ทันทีนะครับในการเริ่มการต่อสู้ทำให้เราได้ speed เร็วที่สุดนะครับ ทำให้เราสามารถใช้เวทนี้ได้เลยตั้งแต่ต้น แต่ข้อเสียก็คือลบ critical rate 50% ด้วยกันแต่ไม่เป็นไรครับเรามีท่าอุดรอยรั่วตรงนั้นนะครับ ของเนี่ยที่ใช้นะครับจะมี Carnelian Pendant นะครับทำให้ AP ได้3อันทำให้ใช้ Trinity Lane ได้นะครับแล้วก็จะใช้ Sapphire Pendant นะครับ Sapphire Pendant เนี่ย ถ้ามีเป็น Sapphire Pendant เลยจะดีมากนะครับเพราะว่าเราจะใช้ทั้ง Quick Cast แล้วก็ Hawk Eye นะครับ ที่เด็ดอีกอันนึงก็คือ Hawk Eye นี่แหละนะครับ Hawk Eye คือได้จากของอันนี้นะ Sniper Ember Lens นะครับ ตัว Hawk Eye เนี่ยมันจะ ทำให้ damage การโจมตีเนี่ยเป็น True Sight ทันทีแล้วก็การันตี Critical ด้วยนะครับ ทำให้ตัว Quick Cast เนี่ยนะครับที่ลบ Critical Rate เนี่ยมันไม่มีผลใดๆนะครับเพราะว่ายังไงก็ติดคริ แต่ส่วนใครที่ไม่มี Sniper Ember Lens นะครับไม่เป็นไรนะครับ ใช้ตัวละครพวก Fighter หรือตัวอื่นนะครับที่มันใส่ของไอ ตัว Wehenvern Lens ตรงนี้ได้ครับมันจะมี Aerial Wing อยู่ครับ Aerial Wing ก็ดีเหมือนกันการโจมตีท่านออกไปจะเป็น True Strike เหมือนกัน แต่แล้วก็อันนี้จะได้ Attack 20% ด้วยก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าปาร์ตี้เนี่ยมันจะต้องปรับนิดนึง นะมันจะใช้ ตัวอาชีพนี้ไม่ได้ครับมันต้องใช้พวกอาชีพเหมือนพวกเล็กนะครับ มาใช้แทนไม่งั้นมันใส่ของไม่ได้นะ ถัดมาครับ ตัวหลักอีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ เป็นตัวที่เอาไว้ยืนรับ damage แล้วก็มีหน้าที่ที่ใช้ Quick Impetus นะครับ ตัว Quick Impetus ก็จะมีของอยู่ 2 อย่างครับที่ใช้ได้ก็คือ Black Cat Ear Hood นะครับ หรือ White Cat Ear Hood หรือใครที่เล่นเนื้อเรื่องไปไกลแล้วนะครับ สามารถใช้ Celestial Talisman ได้เหมือนกันครับ Celestial Talisman ก็มีคุณสมบัติใกล้เคียงกันก็คือ จะใช้ตัว skill ที่มี Charge Attack เนี่ยใช้ได้ทันทีนะครับ ก็ใช้ได้เช่นกัน แล้วแต่ Apply เลยนะครับของผมเนี่ย ผมใช้ Hodrick เพราะว่า Hodrick เนี่ยมันเป็นตัวที่ยืนแล้วแบบทน damage ได้ดีนะครับ ใครใช้อาชีพไหนก็ได้ ขอให้มันยืนทน damage ได้ก็พอครับ เพราะว่า Quick Impetus เนี่ยมันใช้ได้ทันทีนะครับ หลังจากที่นักเวทใช้เวทปุ๊บเนี่ยมัน activate ทันทีนะครับ ฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่า speed ของตัวเนี้ยจะเร็วแค่ไหนไม่สนใจนะครับ ถัดมาผมใช้ตัวนักธนูเอลนะครับ ใช้เพราะว่าผมใส่ตัวนี้ครับ ใส่ของนี้ครับ Familiar Choker นะครับ ตัวนี้มี skill นะครับ ชื่อ Sorceress Connection นะครับทำให้ damage เวทครับ แรงขึ้น 50% นี่แหละครับ ก็ทำให้นักเวทนะครับ โจมตีใช้ท่า Trinity Rain โคตรแรงไปอีกนะครับทำให้มั่นใจได้เลยว่าดอกเดียวตายแน่นอนนะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วครับ หน้าที่เขาจริงๆก็มีแค่ buff แค่นี้แหละนะ ส่วนจะใส่อย่างอื่นมาก็ได้นะครับ เผื่อศัตรูมันมี buff barrier อะไรแล้วมันไม่ตายอะไรเงี้ยก็ซ้ำก็ได้ครับ ส่วนหน้าที่ของเจ้านี่ก็จริงๆไม่มีอะไรเลย เอาไว้ซ้ำศพเฉยๆนะครับ จะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ key หลักก็มีอยู่แค่ 3 ตัวเท่านั้น 3 ตัวนี้ 3 ตำแหน่งนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูความโหดของตี้นี้กันนะครับ ผมจะมาสู้ในคอลอสเซียมให้ดูนะครับ ว่ามันจัดการได้เกือบทุกตี้จริงๆ ต้องบอกว่าตี้ที่จัดการยากเนี่ยก็คือเป็นตี้ที่แบบมี Shaman หรือว่าตี้ที่มีตัวนกฮูกนะครับ เพราะมันจะดูด PP point ของตัวละครเราทำให้เราใช้ combo ไม่ได้แค่นั้นเอง ตี้ที่เหลือเนี่ยเคลียร์ได้หมดนะ เพราะว่าเราใช้ตัวข้างหน้าครับ ให้มันยืนไหวอ่ะ จนใช้ท่า Quick Impetus ได้ครับ ก็จบแล้วนะครับ ตัวอย่างถ้าเกิดใครเซตแถวหน้ามาไม่ดีเนี่ย มันอาจจะเจอตัว damage หนักๆ จัดการตัวแถวหน้าก่อนทำให้ใช้ท่า Quick Impetus ไม่ได้ทำให้ combo มันแตกนะครับ อันนี้ผมก็คิดมาเรียบร้อยแล้ว ก็เลยออกมาเป็นตี้แบบนี้นะ
Rest easy. It's mine to lose.
เนี่ยครับ Quick Cast ปุ๊บ
I'll heal you.
ใช้ Trinity Rain ครับผม แล้วก็ Quick Impetus ครับ มาแล้ว จากนั้น Hawkeye ครับ buff Sorceress Connection ครับ พร้อมจบแล้วครับ ตูมเรียบร้อย อันนี้ฝั่งนู้นเขามีโล่กันให้คนหนึ่งก็ไม่เป็นไร ที่เหลือก็ตามเก็บงานได้นะฮะ
Magic.
เรียบร้อยครับ
Not even worth bragging about.
เนี่ยตี้ชาแมนเนี่ยเขาไม่มีท่าดูด PP point เราก็ชนะได้ ครับ
Rest easy. Like new. It's mine to lose.
มาแล้วครับ พร้อมจบครับ Trinity Lane ตูมไปครับ เหลือเซนไนท์ครับ เขาใช้ barrier immune magic ครับ ที่เหลือแล้วก็
It's for you.
ใช้ท่าอื่นรับจบไป นั่นแหละครับ นี่แหละทำไมผมถึงใช้เซลซอสครับ เพราะว่าเผื่อแบบมีพวกตัวที่มันเหลือแบบนี้แหละ
I'll heal you. Rest easy.
มาครับพร้อมลบครับ
To
ฮอกอาย buff เรียบร้อยทุกอย่าง ตูมไปครับ นี่ก็จะเหลือพวกเซนไนท์อย่างเงี้ยแหละ
Allow me to mend your wounds.
Gonna cut you down!
It's mine to lose.
มา quick cast ครับเรียบร้อย
I'll heal you.
คือ step มันสุดยอดจริงอ่ะมัน quick cast แล้วมันได้ speed เร็วที่สุดครับ ก็ทุกอย่างครบจบ
Cherish it.
You asked for it. Deal me in!
By my magic.
We're done here.
Like new. It's mine to lose.
No hesitation.
We can do anything. Huh?
เรียบร้อย เดี๋ยวมาดูความโหดของตี้นี้นะครับจากในไลฟ์ของผมกันต่อเลยนะครับ ทุก คนดูฮะ
Let me at her already.
เก็บได้หมดทุกตี้เลยครับ มีแค่ตี้นกฮูกอะที่แพ้นะครับ คือตี้นี้มันจะแพ้ทางนกฮูกกับชาแมนเท่านั้นเอง เพราะว่านกฮูกมันจะดูด PP point ครับ ชาแมนก็เช่นกัน เนี่ยที่เหลือเก็บหมดเลยครับ เก็บเรียบสุดยอดมากอะ ตีนี้พร้อมเก็บหมดอะ
Like new.
มาทีนี้ตี้เรน ฮอกอาย Sorceress Connection เรียบร้อย
Tempered in the cruel.
My skill with the bow grows ever higher.
No complaints here.
It's mine to lose. Like new.
Keep your focus.
To arms!
<laughs> แรง มาก
We're done here. How's that for Desert Pride?
It's mine to lose. Rest easy.
เจอ combo สุดยอดของเราเข้าไป รู้เรื่องเลยไหม
We'll never fall!
รู้เรื่องครับผม
Not even worth bragging.
เลเวล 35 แล้วยังไงฮะ เอาละครับทุกคนครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับตี้ One Turn Kill ของผมนะครับ ต้องบอกเลยว่าโหดจริงๆ โคตร OP ครับ แล้วเนื่องจากที่ท่าไม้ตายมันเป็นเวทมนต์ด้วยครับ ฉะนั้นเกาะจะหนายังไงไม่สนใจครับ มันแรงหมดทุกตี้ครับ โดนทีก็คือ ตายและตายและตายนะครับ ก็เน้นย้ำอีกทีแล้วกันนะครับ จุดอ่อนของตี้นี้นะครับ ก็จะแพ้ตัวนกฮูกแล้วก็ชาแมนครับ หรือตัวที่มันมี skill ดูด PP ทำให้ตัว chain ในการ combo เราแตกนะ หรือถ้าเกิดกองหน้าของเราเนี่ยยืนไม่ไหว มีศัตรูที่ speed เร็วๆ แล้วมัน damage หนักๆทำให้ตัวที่ใช้ท่า Quick Emeritus เนี่ยตายก่อนเนี่ย ตี้นี้ก็ combo แตกเช่นกันนะครับ ถ้าเกิดเราเคลียร์ตรงนี้ได้ ผมบอกเลยครับว่า ตี้นี้ชนะหมดทุกตี้ได้เลยนะครับ โอเคก็ยังไงใครมีปาร์ตี้ดีๆโหดๆ มาแนะนำกันได้นะครับ แล้วก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากรบกวนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย